สคริปต์ภาษาไทย Nokia 8 Pro Max Welcome back to my YouTube channel NEW SMARTPHONE UPDATES The Smartphone Secret วันนี้เรากลับมาอีกครั้งพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังตั้งตารอ และเป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างลับๆในวงการเทคโนโลยีว่ามีการอัปเกรดครั้งใหญ่แบบไม่ธรรมดา นั่นก็คือ Nokia 8 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความแข็งแรงทนทานในสไตล์ Nokia เข้ากับประสิทธิภาพระดับเรือธงที่ถูกพัฒนาให้พร้อมสำหรับอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรุ่นนี้ถึงถูกเรียกว่า Pro Max Max เพราะมันคือการยกระดับความสามารถเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หรือความลับด้านซอฟต์แวร์ที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักรุ่นนี้แบบลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ มองทะลุทุกรายละเอียดเหมือนคุณได้จับเครื่องจริงอยู่ในมือ Nokia 8 Pro Max มาพร้อมแนวคิดการออกแบบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะเกรดสูงผสมผสานกับกระจกที่ผ่านกระบวนการเคลือบแบบใหม่ ทำให้สีสันสะท้อนแสงได้อย่างโดดเด่น ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานตามสไตล์โนเกียที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ดีไซน์บางเฉียบแต่จับถนัดมือขอบเครื่องถูกปรับให้โค้งมนรองรับการใช้งานทั้งแนวตั้งและแนวนอน หน้าจอถูกออกแบบให้ขยายเต็มพื้นที่ ช่วยยกระดับการดูวิดีโอและการเล่นเกมให้เต็มอารมณ์มากขึ้น สีจอคมชัดสดใสให้ภาพสมจริงแม้ใช้งานกลางแดดและมี refresh rate สูงแบบที่ตอบสนองทันใจเมื่อคุณเลื่อนหน้าจอหรือสลับแอปต่างๆ อีกหนึ่งความลับที่ทำให้ Nokia 8 Pro Max เป็นที่จับตามองคือระบบกล้องที่มีการปรับแต่งใหม่หมดโดยใช้เทคโนโลยีระดับเรือธง กล้องหลังความละเอียดสูงมากมาพร้อมระบบ AI ที่เน้นความคมชัดของภาพแม้ในสภาพแสงน้อย ถ่ายกลางคืนยังคงคมสีไม่เพี้ยนรายละเอียดแน่นแบบที่หลายคนไม่คาดคิดจากมือถือค่ายนี้ โหมด Portrait ถูกพัฒนาให้มีการตัดขอบนุ่มเป็นธรรมชาติ และโบเก้หลังละลายแบบลึกทำให้ภาพดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกันสั่นแบบไฮบริดที่ช่วยให้การถ่ายวิดีโอนิ่งขึ้น แม้คุณจะเดินถือถ่ายก็ยังได้ภาพที่ไหลลื่นไม่สั่นจนเสียอารมณ์ กล้องหน้าเองก็ไม่แพ้กันมีความละเอียดสูงพร้อมโหมดปรับผิวสวยแบบเป็นธรรมชาติทำให้เซลฟี่ในทุกสภาพแสงออกมาคมชัด และระบบ AI จะช่วยตรวจจับใบหน้าให้คุณอยู่ในโฟกัสอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะถ่ายคนเดียวหรือถ่ายเป็นกลุ่ม นอกจากนี้ยังรองรับการบันทึกวิดีโอแบบ 4K จากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังทำให้สายทำคอนเทนต์หรือผู้ที่ชอบถ่ายวิดีโอสามารถพกเครื่องเดียวแล้วทำงานได้ครบทุกแบบ ประสิทธิภาพภายใน Nokia 8 Pro Max คืออีกหนึ่งความลับที่น่าสนใจเพราะมันใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงรุ่นใหม่ที่ให้ความเร็วสูงมาก เปิดแอปไว้เล่นเกมลื่นและจัดการพลังงานได้ดีขึ้นแรมขนาดใหญ่ช่วยให้คุณเปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอเล่นเกมกราฟิกสูงหรือสตรีมมิ่งต่อเนื่องยาวๆ โดยที่เครื่องยังคงนิ่งและไม่ร้อนจนเกินไป ในส่วนของแบตเตอรี่ Nokia 8 Pro Max มาพร้อมความจุขนาดใหญ่ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ทั้งวัน แม้จะเล่นเกมดูหนังหรือถ่ายวิดีโอต่อเนื่องก็ยังอึดมาก ระบบชาร์จเร็วก็ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้น ไม่เพียงชาร์จไวแต่ยังรักษาอุณหภูมิให้คงที่เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่ไปอีกนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนต้องการ เพราะมือถือที่ใช้งานหนักมักเจอปัญหาแบตเสื่อมเร็ว แต่รุ่นนี้มีการจัดการที่ดีมากจนรู้สึกได้ในการใช้งานจริง ซอฟต์แวร์ภายในคืออีกความลับที่โนเกียซ่อนไว้ เพราะระบบถูกปรับแต่งให้เบาลื่นและตอบสนองทันทีไม่มีแอปเกินจำเป็นไม่มีโฆษณากวนใจและให้ประสบการณ์ใช้งานที่สะอาดตามสไตล์ Pure Android ทำให้การทำงานต่างๆของเครื่องเร็วขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การอัปเดตด้านความปลอดภัยยังได้รับโดยตรงอย่างต่อเนื่องทำให้ผู้ใช้มั่นใจในข้อมูลส่วนตัวมากยิ่งขึ้น สุดท้าย Nokia 8 Pro Max คือสมาร์ทโฟนที่กลับมาสร้างความประหลาดใจอีกครั้งในตลาด เพราะมันรวมทุกอย่างที่ผู้ใช้ต้องการ ทั้งดีไซน์หรูกล้องจัดเต็มประสิทธิภาพแรงซอฟต์แวร์ลื่น และแบตอึดแบบใช้งานได้ยาวนานใครที่รอมือถือที่เป็นตัวเลือกคุ้มค่า และแตกต่างจากกระแสหลัก Nokia 8 Pro Max คือรุ่นที่คุณควรจับตาอย่างยิ่ง ผมหวังว่าสคริปต์ลับนี้จะช่วยให้คุณทำวิดีโอได้สมบูรณ์และน่าสนใจมากที่สุด ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า สคริปต์ภาษาไทย Nokia 8 Pro Max Welcome back to my YouTube channel New Smartphone Update The Smartphone Secret วันนี้เรากลับมาอีกครั้งพร้อมกับสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังตั้งตารอ และเป็นรุ่นที่ถูกพูดถึงอย่างลับๆในวงการเทคโนโลยีว่ามีการอัปเกรดครั้งใหญ่แบบไม่ธรรมดา นั่นก็คือ Nokia 8 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความแข็งแรงทนทานในสไตล์โนเกียเข้ากับประสิทธิภาพระดับเรือธงที่ถูกพัฒนาให้พร้อมสำหรับอนาคต หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมรุ่นนี้ถึงถูกเรียกว่า Pro Max Max เพราะมันคือการยกระดับความสามารถเกือบทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบกล้องประสิทธิภาพแบตเตอรี่ หรือความลับด้านซอฟต์แวร์ที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน วันนี้ผมมาจะพาคุณไปรู้จักรุ่นนี้แบบลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ มองทะลุทุกรายละเอียดเหมือนคุณได้จับเครื่องจริงอยู่ในมือ Nokia 8 Pro Max มาพร้อมแนวคิดการออกแบบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ตัวเครื่องใช้วัสดุโลหะเกรดสูงผสมผสานกับกระจกที่ผ่านกระบวนการเคลือบแบบใหม่ทำให้สีสันสะท้อนแสงได้อย่างโดดเด่น ให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานตามสไตล์โนเกียที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ดีไซน์บางเฉียบแต่จับถนัดมือขอบเครื่องถูกปรับให้โค้งมนรองรับการใช้งานทั้งแนวตั้งและแนวนอน หน้าจอถูกออกแบบให้ขยายเต็มพื้นที่ ช่วยยกระดับการดูวิดีโอและการเล่นเกมให้เต็มอารมณ์มากขึ้น สีจอคมชัดสดใสให้ภาพสมจริงแม้ใช้งานกลางแดดและมี refresh rate สูงแบบที่ตอบสนองทันใจเมื่อคุณเลื่อนหน้าจอหรือสลับแอปต่างๆ อีกหนึ่งความลับที่ทำให้ Nokia 8 Pro Max เป็นที่จับตามองคือระบบกล้องที่มีการปรับแต่งใหม่หมดโดยใช้เทคโนโลยีระดับเรือธง กล้องหลังความละเอียดสูงมากมาพร้อมระบบ AI ที่เน้นความคมชัดของภาพแม้ในสภาพแสงน้อย ถ่ายกลางคืนยังคงคมสีไม่เพี้ยนรายละเอียดแน่นแบบที่หลายคนไม่คาดคิดจากมือถือค่ายนี้ โหมด Portrait ถูกพัฒนาให้มีการตัดขอบนุ่มเป็นธรรมชาติ และโบเก้หลังละลายแบบลึกทำให้ภาพดูมืออาชีพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบกันสั่นแบบไฮบริดที่ช่วยให้การถ่ายวิดีโอนิ่งขึ้น แม้คุณจะเดินถือถ่ายก็ยังได้ภาพที่ไหลลื่นไม่สั่นจนเสียอารมณ์ กล้องหน้าเองก็ไม่แพ้กันมีความละเอียดสูงพร้อมโหมดปรับผิวสวยแบบเป็นธรรมชาติทำให้เซลฟี่ในทุกสภาพแสงออกมาคมชัด และระบบ AI จะช่วยตรวจจับใบหน้าให้คุณอยู่ในโฟกัสอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะถ่ายคนเดียวหรือถ่ายเป็นกลุ่ม นอกจากนี้ยังรองรับการบันทึกวิดีโอแบบ 4K จากทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังทำให้สายทำคอนเทนต์หรือผู้ที่ชอบถ่ายวิดีโอสามารถพกเครื่องเดียวแล้วทำงานได้ครบทุกแบบ ประสิทธิภาพภายใน Nokia 8 Pro Max คืออีกหนึ่งความลับที่น่าสนใจเพราะมันใช้ชิปประมวลผลระดับเรือธงรุ่นใหม่ที่ให้ความเร็วสูงมาก เปิดแอปไวเล่นเกมลื่นและจัดการพลังงานได้ดีขึ้นแรมขนาดใหญ่ช่วยให้คุณเปิดหลายแอปพร้อมกันได้โดยไม่สะดุด เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้งานหนัก ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อวิดีโอเล่นเกมกราฟิกสูงหรือสตรีมมิ่งต่อเนื่องยาวๆ โดยที่เครื่องยังคงนิ่งและไม่ร้อนจนเกินไป ในส่วนของแบตเตอรี่ Nokia 8 Pro Max มาพร้อมความจุขนาดใหญ่ที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ทั้งวัน แม้จะเล่นเกมดูหนังหรือถ่ายวิดีโอต่อเนื่องก็ยังอึดมาก ระบบชาร์จเร็วก็ถูกพัฒนาให้ฉลาดขึ้น ไม่เพียงชาร์จไวแต่ยังรักษาอุณหภูมิให้คงที่เพื่อยืดอายุแบตเตอรี่ไปอีกนาน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้หลายคนต้องการ เพราะมือถือที่ใช้งานหนักมักเจอปัญหาแบตเสื่อมเร็ว แต่รุ่นนี้มีการจัดการที่ดีมากจนรู้สึกได้ในการใช้งานจริง ซอฟต์แวร์ภายในคืออีกความลับ